สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยบ้านแพงครับพบกับนนท์ชนนท์ระเบิด Official ครับ มาฮอดงานแล้วพี่น้องครับผมอุบลราชธานีครับ งานอย่างน้อย งานหลายหมื่นครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับมื้อนี้เป็นวันสุดท้ายงานสี่มื้อห้ามื้อ นะครับ เมื่อคืนนี้ผู้ใดเนาะเนี่ยเมื่อคืนนี้โอ้นี่เพิ่นเก็บเวทีอยู่นี่เออนุชาเด้าฟ้าปิ้นว่าซั่น นี่เมื่อคืนนี้เออนุชาครับทีมงาน โอ้อากาศยังเย็นอยู่เด้พี่น้องนะครับ อากาศยังเย็นอยู่เลยนะครับขนาดสามโมงเช้า อ่า หนาวพี่น้องเฮา สถานที่กว้างครับมื้อแลง กำลังใจที่มาเท่าไหร่ได้พี่น้องเด้อนะครับ เออ หนาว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  เมื่อคืนนี่สิบ สิบสามองศาครับพี่น้อง อยู่ศรีสะเกษเมื่อคืนนี้สิบสามองศา โอ้ยบ่ธรรมดาหนาวครับ อันนี้เพิ่นเก็บ เก็บเวทีครับผม ทีมงานเออนุชานะครับ สวัสดีครับ
ดีเนาะอยู่แดดพูดดีสวัสดีครับ
หนาวครับพ่อ
เอาอันพ่อต้นเด้
พ่อต้นจอดกินข้าวอยู่ครับ
ฮะ
จอดกินข้าวอยู่ครับ
นี่จอดเก็บผ้ากันกินก๋วยจั๊บเมื่อกี้แซ่บแซ่บ
เอาสิบ่แม่นหั่นบ่สิบ่แม่นเราจอดกินแล้วก็จับที่เราโทรบอกอยู่พ่อ
ฮะ บอก
ก่อนที่ฮอดงานนี่แม่ให้ใกล้นี่
บอพอกินอยู่พุ่นอยู่วาริน
โอ้ครับ
ข้างใน
งานหยังก็พ่อนี่ผมบ่เห็นไป มื้อเฮามื้อสุดท้ายเด้มื้อนี้
แมน
มื้อนี้มื้อสุดท้ายเมื่อคืนนี้เออนุชา นะครับพี่น้องโอ้พื้นนี้พื้นที่กว้างครับบ่ต้องห่วงมื้อนี้พี่น้องเฮา เป็นคือจั่งงานนั่นเป็นคือจั่งงานงาน
แมนกว้างคัก
เป็นคืองานอยู่งานประจำปีเนาะ
แต่ว่างานงานบางอำเภอเนี่ยแคบๆเลย
ครับ
เพื่อสิเข้าไปได้อันนี้มันกว้างโอ้สุดยอดหลาย
อันนี้กว้างครับหม้องจอดรถนี่บ่ต้องห่วงพี่น้องเอ้ยมื้อแลง
มองอาบน้ำนี่แหละบัดนี้
หม้องอาบน้ำพู้นล่ะพ่อคิดว่าพู้น
พูดแล้ว ผมจอดรถสะดวกสบายครับคุณ
สะดวกเลือกเอาเลยครับ
ตอนกลับบ้าน กับโขงเจียม
โอ้เจ็บ
โอ้สู้นั้นนอนแล้ววะ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
นอนก็ได้แต่นอนล่ะหมอห้าม
ฮะ
นอนก็ได้แต่นอนหมอห้าม
เออ
<laughs>
นอนกันเลยนอนคือมุดเกียร์เอาสู้ล้มยางไปใส่ละ
พู้นพ่อแม่นพ่อเสื้อสีชมพูบ่
ใส่
เสื้อสีชมพูอยู่พู้นพู้นล่ะอยู่ถนนพู้นแม่นบ่
ไปเห็นยังอยู่
แม่นเลาบ่นั่น ผู้ใด
ใส่ถนนไหน
พู้นแหมเสื้อ
โอ้
แม่นบ่
ที่ซื้ออีหยัง ที่ซื้อยาว
เห็นแต่เสื้อ
ยาไป
ตอนนี้ทีมงานหัวตะมาหอดสามคันนะครับพี่น้อง
ถ่ายคลิปงาน ถ่ายได้สองไงก็ถ่ายเหรอ
เอามาแล้วบ่พ่อ
ไม่ได้สองไง
โอ้ใหญ่สุดแล้ว
เอาสองไงเราอยู่สองไงดิ
โอ้เราอยู่สองใหญ่เราถ่ายแล้วบ่พ่อ
ยังเขากำลังมาน่ะสาวลง
เอาลง
นอนกันนอนเฮ้ยเริ่มมาได้
นี่
เสียใจนะดอกเสียใจหลายดินอนกันก็นอนเสื่องบ่ได้จกเอาเด้อจกเอาจกเอาเฮ้ยจกอะกำลังจก
บอกแล้วว่าอย่าไปหาหมอ
จกโดมขันไปหาหมอเขาหามเสื่องหรือได้
เออ ไปหาหมอเขาห้ามตัวเขามีโรคมีภัยโรคตัว
แมนเอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
โอ้โหใหม่พี่น้องเอ้ยเย็นใจจ้อย
เจอกันคลิปหน้านะครับเอาก็ได้บอกผมดีแท้จันบาทข่อยมากก่อนผมก็สวนแหละ
<laughs> งานใหญ่ครับพี่น้องงานใหญ่บรรยากาศด
เป็นบอลลูนีบาเวทประมาณนั้น
ที่แรกผมก็ว่าอยู่รถรถไอ้มันมันมาไปหลอกสิ
หกศูนย์เก้าสองไปออดบานแล้วไปนอนกอดเงินแสนล่ะเมื่อไรแค่หมื่นหนึ่ง
ไอ้เอกบ่ครับ
เออ
ห้อยสิว่ามัน
มันเกิดอะไรหมื่นเด้หาหมื่นมาอยู่หรอก
สิว่าห้าหมื่นอัพอยู่เหรอทั้งผู้คนที่เป็นอาคารครับพี่น้องเห็นบ่พี่น้องผู้ที่เป็นอาคารน่าจะห้องน้ำห้องน้ำยังจะอยู่ทางนั้นครับถ้าบุกก็สิเป็นอันพ่อค้าแม่ค้าที่แรกว่าสิเข้าหันพี่น้องเข้าบ่ได้ครับคาเต็นท์คาเต็นท์คาซุ้มของไอ้แม่ค้าขายของทางนั้นแล้วก็ก็สิมีเครื่องเล่นเนาะพี่น้องเนาะทางนั้นเนาะมักแต่สนามกว้างนี่แหละครับพี่น้องกว้างขวางบ่ต้องยากหม้องจอดรถเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับยังเขียนป้ายอยู่เดะพี่น้องก็ว่าอ่านอยู่บัดทีนี้ก็ลืม อ่า พอพอการใช้เราไปอ่านไป งานลานอหย่างนั้นเนี่ย บุญ บุญครู บุญคุณ บุญคูณลาน เออ งานบุญคูณลานเพิ่นว่า นะครับพี่น้อง มีมีหลาย คณะหลายศิลปินมานะครับ แต่มื้อนี้มื้อสุดท้ายสิเป็นทีมงานสาวน้อยเรานะครับ โอ้ยมาเฮาหยัง ไปเถอะอีพ่อ ไปไปผุนหาหมู่พุ่นไป มาเฮาหยัง ฝั่งตรงข้ามทั้งหมดก็สิเป็น ร้านค้าครับพี่น้อง ฝั่งข้างถนนร้านค้าร้านขาย มีฮอดร้านตัดผม ว่าจะตัดผมอยู่ มันยาวคัก บ่ได้ตัดจักเทื่อเนาะพี่น้องบ่ได้เข้าบ้านจักเทื่อ เนี่ยเพิ่นล้อมสังกะสีไว้มื้อแลงที่มาเราจะจะลงนี่ล่ะครับ สนามนี่ล่ะพี่น้องเรา เย็นจ้อยจ้อย ขึ้นสิบสามองศาโอ้ยพี่น้องเอ้ย ถ้าเย็นลมบ่แรงครับเมื่อคืนนี้บ่ได้หนาวอยู่แต่ว่าบ่ได้หนาวแบบ ลมวาบมาจั่งซี้นะครับ ภาวนาคือว่าอย่าให้ลมแรง มันจะหนาวเกินไปนะครับ เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้พาพี่น้องมาฮอดงานก็พามาชมสถานที่ว่า เราสิเล่นหม้องใดหม้องใดนะครับพี่น้องเรานะครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องครับฝากกดติดตามรับชมกด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ